จากอดีตถึงปัจจุบันมีสำนวนมากมายที่เปรียบเทียบถึงการต้องไปเกี่ยวข้องกับคดีความว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรไปเกี่ยวข้องด้วยในชีวิตแต่มีวงดนตรีวงหนึ่งกลับต้องไปมีคดีความโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งกินเวลายาวนานกว่าสองปีต้องไปขึ้นสน.กว่าสามสิบแห่งทั่วประเทศจากเพลงก่อนตายที่ทำให้วง Big Ass ต้องไปใช้ชีวิตอยู่หลังกรงขังจากผลงานที่พวกเขาสร้างสรรค์กันขึ้นมาเอง
ยินดีให้เธอรับไว้ภูมิใจเธอรับความ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วง Big Ass มีกำหนดต้องไปแสดงคอนเสิร์ตที่งานเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดจังหวัดระยองในขณะที่สมาชิกวงกำลังรวมตัวกันขึ้นรถตู้ที่หน้าบ้านของออฟพูนศักดิ์จตุรบุญมือกีตาร์ของวงเพื่อเดินทางไปยังบ้านเพผู้จัดการวงก็ได้มาพูดคุยกับกบขจรเดชพรหมรักษามือกลองของวงว่าทางแกรมมี่ต้นสังกัดได้แจ้งมาว่าตอนนี้พวกเขาจะไม่สามารถเล่นเพลงเก่าๆของ Big Ass ในยุคที่อยู่กับต้นสังกัดก่อนหน้านี้นั้นได้แล้วเพราะสัญญาที่ทั้งสองบริษัทเซ็นสัญญาทำข้อตกลงร่วมกันนั้นได้หมดอายุลงในเดือนตุลาคมที่เพิ่งผ่านมาแต่ในลิสต์เพลงที่กบได้ทำสคริปต์โชว์เอาไว้นั้นจะมีเพลงก่อนตายอยู่ในนั้นด้วยซึ่งหลังจากที่ทราบเรื่องมือกลองคนนี้ก็ตัดสินใจว่าจะยังคงเพลงดังกล่าวเอาไว้ซึ่งเขาให้เหตุผลกับตัวเองสำหรับการตัดสินใจในครั้งนั้นเอาไว้ว่าก่อนตายเป็นเพลงสำคัญที่จะใช้เชื่อมโยงไปสู่เพลงอื่นๆต่อไปตามสคริปต์ที่เขาวางเอาไว้ขณะเดียวกันเขาก็คิดว่าการเล่นเพลงเก่าเพียงแค่เพลงเดียวไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเพราะนั่นเป็นเพลงที่พวกเขาแต่งกันขึ้นมาแล้วเขาเองก็มีความสนิทสนมกับต้นสังกัดเขาเป็นอย่างดีกบจึงบอกกับเพื่อนๆว่าช่างมันเล่นไปเถอะโดยเขาไม่เคยคิดเลยว่าคำกล่าวนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องแบกรับกับตัวเองตั้งแต่นั้นมาเวลาผ่านมาจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมของปีต่อมาในระหว่างที่กบขับรถผ่านป้อมยามของหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ได้เรียกเขาว่ามีจดหมายส่งมาถึงเขาซึ่งหลังจากที่กบรับมาก็พบว่านั่นคือหมายเรียกจากสนอบ้านเพหัวใจของมือกลองคนนี้แทบจะหล่นวูบลงพร้อมกับรับรู้แน่แล้วว่าอีกฝ่ายหนึ่งเอาจริงก่อนหน้าที่เขาจะรีบเช็คกับสมาชิกคนอื่นๆก็พบว่าทุกคนได้หมายเรียกเหมือนกันแม้ว่าฝ่าย Big Ass จะยังคิดในแง่ดีว่าเรื่องไม่น่าจะรุนแรงอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเริ่มมีหมายศาลส่งมาถี่ขึ้นจากหลากหลายสน.ทั่วประเทศซึ่งการได้รับหมายเรียกแต่ละครั้งหมายความว่าสมาชิกวงทั้งห้าคนคือกบ ออฟ หมูอภิชาติพรหมรักษามือกีตาร์โอ๊กนายพงพันธ์พลสิทธิ์มือเบสและเจ๋งเดชาโคนาโลนักร้องนำนั้นจะต้องเดินทางไปรายงานตัวที่สน.ซึ่งออกหมายเรียกมาภายในวันและเวลาที่กำหนดและหากพวกเขาไม่ได้ไปรายงานตัวตามกำหนดจากหมายเรียกก็จะกลายเป็นหมายจับด้วยเหตุนั้นแม้ว่าพวกเขามีคิวต้องแสดงคอนเสิร์ตแน่นทุกวันแต่ก็จำเป็นต้องเดินทางไปตามหมายเรียกอย่างที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงเมื่อไปถึงสน.สมาชิกวงทั้งห้าคนต่างก็ต้องเข้ารับการสอบสวนและเข้าไปพิมพ์ลายนิ้วมือทีละคนจนครบทุกคนเป็นเช่นนั้นทุกครั้งจากทุกหมายเรียกแต่ก็มีหลายครั้งที่ทุกอย่างไม่ได้ง่ายดายอย่างนั้นอย่างคราวที่ Big Ass ต้องไปสน.ของอำเภอลี้จังหวัดลำพูนซึ่งสมาชิกวงต้องเดินทางด้วยเครื่องบินไปลงสนามบินเชียงใหม่และต้องนั่งรถตู้ต่อไปอีกนานนับชั่วโมงเพื่อรายงานตัว เพื่อที่จะพบกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หลังจากที่เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพแล้ว และเอกสารการรายงานตัวของพวกเขาถูกตีกลับมา เพราะพิมพ์ลายนิ้วมือไม่ชัด ต้องไปทำการพิมพ์ลายมือใหม่ที่สน.อำเภอลี้อีกครั้ง ไม่เพียงเท่านั้นด้วยระบบบันทึกของทางราชการในเวลานั้นที่ยังไม่เป็นแบบออนไลน์ จึงเกิดความคลาดเคลื่อนหรือล่าช้าในระบบข้อมูลในระหว่างพื้นที่ ครั้งหนึ่งเมื่อ Big Ass ต้องไปแสดงที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง ก่อนขึ้นแสดงได้มีโทรศัพท์ติดต่อมาจากโรงพยาบาลว่าภรรยาของออฟมือกีตาร์นั้นกำลังจะต้องเข้ารับการรักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู ขณะเดียวกันก็มีข่าวแจ้งมาว่าจะมีการส่งทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกุมพวกเขาที่นั่นด้วย พวกเขาจึงตัดสินใจหลังจากที่แสดงเรียบร้อยให้เรียกแท็กซี่ไปส่งออฟที่โรงพยาบาลก่อนที่สมาชิกคนอื่นๆจะตามไปสมทบ แต่ถึงตอนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ล้อมบริเวณประตูทางเข้าออกของโรงเรียนเอาไว้หมดแล้ว ท่ามกลางความแตกตื่นของฝ่ายโรงเรียนเจ้าภาพ ทีมงานคนหนึ่งจึงต้องขับรถลอบพาออฟฝ่าเจ้าหน้าที่ออกไป ส่วนสมาชิกคนอื่นๆนั้นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำการอยู่ กบเป็นตัวแทนของวงออกไปเจรจาขอดูหมายจับ เพื่อที่จะพบว่าเป็นหมายจับจากสน.บ้านเพที่พวกเขาไปรายงานตัวมาเรียบร้อยแล้ว เรื่องราวจึงไม่ใหญ่โตไปกว่านั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าโชคจะเข้าข้างพวกเขาเสมอไป เพราะมีหลายครั้งที่เรื่องราวบานปลายกว่าที่คิด จนทำให้กบรู้สึกผิดกับตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคราวที่ Big Ass ไปรายงานตัวที่สน.เมืองพัทยา และต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังครบทั้งห้าคนเป็นเวลานานกว่าที่คิด เพราะกว่าที่ทนายที่มาดูแลพวกเขาจะจัดการหาเงินประกันจำนวน ห้าแสน บาท มาให้ทันเวลาสี่โมงเย็นนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากต้องติดต่อเบิกเงินผ่านค่ายต้นสังกัดของพวกเขาที่กรุงเทพ ซึ่งต้องผ่านหลายกระบวนการ หรือคราวที่สน.จังหวัดชลบุรี พวกเขาต้องเข้าไปรอในห้องขังร่วมกับนักโทษที่ถูกล่ามขาด้วยโซ่ตรวน อย่างไรก็ตาม แม้กบจะรู้สึกเสียใจมากที่ตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้เพื่อนๆต้องมาพบกับสถานการณ์เลวร้ายอย่างที่กำลังเผชิญอยู่ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีเพื่อนคนไหนที่ซ้ำเติมมือกลองคนนี้ หรือแสดงอาการหงุดหงิดออกมาให้เห็นเลย ตรงข้ามทุกคนกลับพยายามหามุมบวกจากเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเจ๋ง ซึ่งเพิ่งมาร่วมวงเป็นคนหลังสุด เป็นคนที่พยายามสร้างบรรยากาศดีๆให้เกิดขึ้น จากวันนั้นกบก็รู้สึกมีกำลังใจขึ้น และแม้ว่าในที่สุดพวกเขาจะสามารถผ่านพ้นคดีความมาได้ในอีกสองปีหลังจากนั้น แต่สิ่งที่พวกเขาได้กลับมามากที่สุดจากเรื่องนี้ไม่ใช่โอกาสในการแสดงเพลงของตัวเอง โดยไม่มีข้อจำกัดทางกฎหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดชื่อลายนิ้วมือ อัลบั้มชุดหลังสุดของ Big Ass จากเหตุการณ์ที่ทุกคนต้องพิมพ์ลายนิ้วมือตอนรายงานตัว รวมถึงการใช้ลายนิ้วมือของทั้งห้าคนมารวมกันให้เป็นหนึ่งเดียวในงาน artwork อีกด้วย ดังเป็นการสะท้อนถึงบทพิสูจน์ที่ว่า Big Ass เป็นผลพวงแห่งมิตรภาพที่ยิ่งมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น จากการร่วมทุกข์ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้น และแน่นอนครับ ถึงแม้ผมจะเห็นใจพวกเขากับเหตุการณ์ครั้งนี้แค่ไหน ผมก็ชอบเรื่องนี้ครับ